รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรคเทคนิคเลิกบุหรี่ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้เทคนิคเพิ่มไขมันดี HDL คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับและเทคนิคมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอจริงหรือไม่เป็นหวัดเจ็บคอต้องทานยาฆ่าเชื้อไขข้อสงสัยนี้ได้กับหมอพอใจติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะสุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องเทคนิค เลิกบุหรี่ ขณะนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเราคือ การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การสูบบุหรี่ธรรมดาก็แย่แล้วนะครับ มีภัยเยอะแยะ แล้วยังมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่ม โทษต่อร่างกายมากขึ้น ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าใน บุหรี่ธรรมดาก็มีโทษตั้งเป็นสิบ สิบข้อ ซึ่งเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญของคนไทยก็คือเรื่องของหัวใจ สมองและอันนี้คือมะเร็ง มะเร็งหลายอย่างนี่เกิดจากการกระตุ้นโดยนิโคติน สำหรับคุณผู้หญิงนี่ถ้าตั้งท้องนี่อย่าสูบบุหรี่เด็ดขาดเลยนะฮะ เพราะจะทำให้ลูกที่คลอดมาสมองเล็ก สมองฝ่อ เป็นเด็กที่สมองพิการไปตลอดชีวิต ทีนี้สำหรับท่านที่ชมรายการอยู่นะฮะ ก็มีเทคนิคการเลิกบุหรี่เจ็ดข้อที่จะมาฝากกัน ข้อที่หนึ่งคือต้องสร้างแรงจูงใจ เช่นวันนี้จะเลิกสูบบุหรี่เพราะว่าให้ เป็นของขวัญ วันเกิดพ่ออายุหกสิบปีของพ่อ หรือให้กับคนที่เรารักอื่นๆ หรือให้กับลูก นอกจากเลิกเพื่อคนรัก แล้วเนี่ยต้องเลิกเพื่อตัวเองว่าเราจะได้ไม่ป่วยด้วยโรคต่างๆนะครับ เทคนิคข้อที่สองก็คือเลิกลดทีละน้อย อย่างวันหนึ่งสูบซองหนึ่งก็เหลือสักวันละครึ่งซองสิบมวน แล้วลดเหลือสามมวนหลังอาหาร แล้วก็ลดเหลือสองมวน เฉพาะอาหารกลางวันและเย็น แล้วสุดท้ายคือลดเหลือมวนเดียวอาหารเย็นเป็นต้นนะฮะ อันที่สาม อันนี้ตัวการสำคัญเลยคือต้องกล้าปฏิเสธ เพราะเหตุหนึ่งที่เราสูบบุหรี่ แล้วเลิกไม่ได้ เลิกแล้วเลิกอีกไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนก็ชวนอีกอะ เอายื่นให้ เราต้องกล้าปฏิเสธว่าเราสุขภาพไม่ดีแล้ว เราไม่อยากแล้ว เราตั้งใจเลิกต้องปฏิเสธอย่างแข็งขัน ข้อสี่ อย่ารอช้าปีหน้า ปีโน้นลูกโตก่อนไม่ต้องรอเลยนะ ไม่ผัดวันเลยนะ วันนี้เลย เดี๋ยวนี้เลิกเดี๋ยวนี้ อย่าผลัดนะฮะ การผลัดไปหนึ่งวันก็ทำให้ร่างกายเราแย่ไปอีก เป็นสิบวันเลยนะ เทคนิคข้อที่ห้า คือหากิจกรรมอื่น เบี่ยงเบนความสนใจ และทำให้ร่างกายดีขึ้น โดยเฉพาะกิจกรรมการออกกำลังกายนะฮะ ไปเดิน ไปจ็อกกิ้ง ไปคุยกับเพื่อน ไปเล่นเทนนิส เล่นปิงปอง โดยเฉพาะกิจกรรมกลุ่มเนี่ยที่เราคุยกับคนอื่นได้ ก็จะไม่หมกมุ่นและเกิดความอยาก ข้อที่หกคือต้องมุ่งมั่นไม่กลับไปสูบอีก เพราะว่ายานิโคตินนี่เป็นยาเสพติดที่แรงมากนะ มันติดที่สมองไม่ใช่ติดที่ความอยากอย่างเดียว ติดที่เซลล์เลยนะ ถ้าไม่มีแล้วมันก็จะหงุดหงิด แต่ว่าถ้าว่าผ่านช่วงเวลา ไปสัก สิบยี่สิบ วันน่ะมันจะผ่านได้โดยเฉพาะ สามถึงห้า วันแรกนะ เทคนิคข้อที่เจ็ดคือเวลามันอยากจริงๆไม่ไหวจริงนะ เอาลูกอมอมหมากฝรั่งเคี้ยว มันจะทำให้ความอยากลดลงไปมาก แต่ไม่อยากเอาหมากฝรั่งที่เป็นนิโคตินมาเคี้ยวนะฮะ เพราะว่า มันกลับไปติดหมากฝรั่งซะเอง แล้วไม่ได้ลดโรคจาก นิโคตินสุดท้ายถ้ายังไม่ได้ปรึกษาแพทย์ได้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีสายด่วนและคลินิกเลิกบุหรี่ตามโรงพยาบาลต่างๆเข้าไปเล่าให้เขาฟัง ไปขอคำปรึกษา แล้วบางคน ถ้าติดจนแย่ต้องใช้ยาหมอเขาจะพิจารณาให้ยาลดบุหรี่นะ อย่าละความพยายามนะครับการเลิกบุหรี่ได้เร็วขึ้นหนึ่งวัน ท่านจะอายุยืนเป็น ร้อยวัน เพราะฉะนั้น ท่านอยู่เพื่อตัวเองเลิกบุหรี่ซะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพื่อใครนะครับเพื่อตัวเองที่แก่ตัวจะได้ไม่เป็นอัมพาตไม่เป็นโรคหัวใจวายไม่นอนติดเตียงไม่เป็นมะเร็งที่ทุกข์ทรมานตายนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
คิว พี
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ เรื่องสุขภาพที่จะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของไขมันค่ะ แต่เป็นไขมันดีนะคะ หรือว่า HDL คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเทคนิครับประทานอาหารอย่างไรสร้างไขมันดีได้ มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมิ
คุณหมอคะ ก่อนที่จะไปเอาเทคนิค
อ่าใช่
มันมันคืออะไรไขมันดี
อ๋อนี่ผมจะเรียนให้ทราบนะ ว่า HDL นี่คือไขมันที่มันพาเอาไขมันเลวอะไปที่ตับแล้วแปลงเป็นของดีขึ้นมาใช้
เหรอคะคุณหมอ
อ่ามันพา แอล ดี แอล ไปทำทิ้งไปทำลายที่ตับไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อืม ค่ะ
แล้วไปใช้เป็นพลังงาน
โอ้โฮ
ก็คือถ้าไม่มี HDL นะ
ค่ะ
เรากินอะไรดีๆแย่ๆเข้าไปในไขมันหมูไขมันนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดมันจะตกตะกอนทำให้เส้นเลือดอุดตัน
อืม ค่ะ โอ้โฮ แค่คิดภาพก็น่ากลัวแล้ว
อ่ะทีนี้ ถ้ามันมีไขมันดี HDL เนี่ยมันจะละลายพาเอา แอล ดี แอล เนี่ย เอาไปสร้างเป็นพลังงานที่ตับ
อ๋อ
เพราะว่าพลังงานไขมันเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานในเซลล์ได้ถ้ามันไม่ไปเปลี่ยนเป็นตัว เอ ที พี ที่ตับนะ
ค่ะคุณหมอ
ก็คือว่า HDL ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นเอาไขมันเร็วๆไปใช้พูดง่ายๆนะแล้วก็ลดการอักเสบของเส้นเลือด
อืม คุณหมอจริงๆแล้ว HDL มันอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วหรือเปล่าคะคุณหมอ
มันมันอยู่ในร่างกายเราแล้วแล้วก็ร่างกายสร้างได้ด้วยนะ
อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็กินเกิดจากอาหารเข้าไปบางส่วนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยร่างกายจะสร้างขึ้นมา
แสดงว่าถ้ามี HDL เยอะก็ดีต่อร่างกาย
ใช่ ใช่
โอ้
อันอันอันหนึ่งเลยนะคือผมเคยมี L เอช ดี แอล นี่ต่ำกว่าสี่สิบประมาณยี่สิบโอ้แย่เลยตอนนั้น
โอ้โฮอันนี้ถือว่าน้อยเหรอคะคุณหมอ
น้อยน้อย HDL ต้องสูงสูงยิ่งสูงยิ่งดี
อ้อ
ในผู้ชายต้องเกินสี่สิบ
ไม่เคยได้ยินว่าถ้ามี HDL เยอะอายุจะยืน
ถูกต้องคุณผู้หญิงก็ส่วนใหญ่จะต้องให้เกินห้าสิบ
อ้อ เหรอคะคุณหมอ
อ่า อ่าถ้าถ้าถ้าเกินแล้วก็ปลอดภัยละเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนตอนเมื่อก่อนนี้ผมสูบบุหรี่อ่ะ
อื ม อ๋อ อันนี้เป็นผลเสียเลย
สูบบุหรี่มาก ผลเสียทำให้ HDL ตกเลย
ค่ะ
แล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ HDL ตก อันนี้เราต้องงดเด็ดขาดเลยนะ
อืม
แล้วก็อันที่สองคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยผม มาออกกำลังกาย
โอ้ คุณหมอ อันนี้คือ
เดินเดินเดินทุกวัน
ตัวคุณหมอเองพูดเรื่องของตัวเองเลยวันนี้
อ่าเองเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้แย่
<laughs> ค่ะ
คอเลสเตอรอลสองร้อยกว่า
ไหนดูพุงสิโอ้โฮยุบแล้ว
เนี่ยยุบไปแล้วแล้วก็แอล ดี แอล ก็เป็นเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อื
แต่ เอชดี
ม
แอล ต่ำกว่ายี่สิบโอ้โหนี่แย่แล้วเนี่ยใกล้ตายแล้วเนี่ย
ไม่สมดุลเลย
อ่าก็เลยไปออกกำลังกายเดินสามสิบนาทีทุกวัน
ก็ช่วยได้
และได้แต่ว่ายังไม่ดีเดี๋ยวนี้เดินวันละหมื่นเก้าทุกวัน
เออ โอ้
อ่า
สุดยอดค่ะคุณหมอ
อ่าเดินหมื่นเก้าก็ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการเดินแต่ที่สำคัญคือ เราต้องเดินตอนตื่นนอน
อ๋อ
มันจะได้เอาไขมันเร็วๆไปใช้ burn ก่อนมันไม่ได้เอาแป้งมา
ค่ะ
burn น้ำหนักก็ลง
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าการการจะให้ HDL ขึ้นก็คือหนึ่งลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
อ่าผู้ชายก็คือร้อยไปลบส่วนสูง
ค่ะ
อย่างคุณมี่สูงสักร้อยเจ็ดสิบ
อา
ก็เอาร้อยสิบไปลบ
อา สิบ ลบ อย่างน้อยก็ต้องประมาณ หกสิบ <chuckles> ห้ามเกิน <chuckles> ค่ะ
ลบสิบเออประมาณนั้นนะ ห้ามเกินนะอ่าห้ามเกินนะ
ก็คือข้อแรกนี่คือการลดน้ำหนัก นะคะคุณหมอค่ะ
ลดน้ำหนัก อันที่สองคือเรื่องงดเหล้าบุหรี่
อันนี้ แอดเลย
อันนี้แอดเลยเด็ดขาดเลยนะอันที่สามออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่ต้องหมื่นเก้าเหมือนผมแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแค่สามสิบนาทีห้าวัน พอแล้วนะ
อืมอย่างน้อยก็ออกกำลังกาย
อ่ะ อันที่สี่นี่คือสำคัญมากคือไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มนี่แหละเนี่ยไข่เนี่ยเอาไปต้ม
โอ้ มีประโยชน์นะคะ
กินวันละสองลูกแล้วมีบางคนบางวันผมสี่ลูกเลยนะ มีคนบอกว่าไข่เนี่ยเมื่อก่อนนี่บอกว่าไข่ทำให้คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล สูงผิด
ยังมีการแชร์แบบนั้นไปอยู่นะคุณหมอ
ผิด ผิดอย่างสิ้นเชิงนะผิดอยากไปแชร์นะเพราะว่าไข่เนี่ยมันทำให้
ค่ะ
แอล ดี แอล ลดลงแล้วเพิ่ม HDL โอเมก้าสามนะคือ แอล ดี แอล โอเมก้าสามนะคือเอชดีแอลนะไขมันดีนะเนี่ยแล้วมันก็ไปพาเอาไขมันเร็วๆไปเปลี่ยนที่ตับด้วย
เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ ค่ะ
คือโอเมก้าสามจะพาโอเมก้าหกไปคือ แอล ดี แอล ไปทิ้งไปทำลาย
อืม
สร้างให้เกิดเป็นพลังงานขึ้นมาที่ตับไข่คือของดี ลดไขมันในเลือดนะที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลและ แอล ดี แอล จะลดลง
คือไข่ต้มเนี่ยดีและมีประโยชน์นะคะ
อ่าอ่าก็ก็อันที่ต่อไปคืออันที่ห้าก็คือปลา
นี
อ่าป่ลาทะเลนี่มีโอเมก้าสามโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกอันนี้อาจจะไม่ลึกนะปลากระพงขาวแต่ปลาน้ำลึกก็คือพวกปลาทูน่าปลาจาระเม็ดอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าไม่มีเอาปลาทะเลนี่อะไรก็ได้โอเมก้าสามมีมากอยู่แล้วเนี่ยโอเมก้าสามก็จะเอา
อันนั้นก็คือจะสูง
แอล ดี แอล ไปทำลายก็ทำให้ HDL เพิ่มโอเมก้าสามคือ HDL นะครับ
ค่ะ คุณหมอ
แล้วก็กินเข้าไป
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็คือเรื่องผัก ผลไม้ธัญพืช
นี่ ที่มีกากใยนะคะคุณหมอเนาะเออ
ก็พวกเหล่านี้เนี่ย มันช่วยทำให้มันเป็นไฟโตนิวเทรียนนะเป็น สารอาหารที่มาจากพืชมีเยื่อใยเนี่ย
อืม
มันจะช่วยทำให้เราเปลี่ยน เอา แอล ดี แอล เอาไปใช้ HDL เพิ่มขึ้นนั่นไปช่วยทำให้กระบวนการเปลี่ยนไขมันในร่างกายเป็น
ค่ะ
HDL
ดีจังเลย
กินบ่อยๆกินทุกวันวันหนึ่งอย่างน้อยสัก
ค่ะ
เกือบครึ่งกิโลรวมๆกันแล้ว
ให้หลากหลายเนาะคุณหมอเนาะ
อ่าผมก็กินกล้วยสองลูกส้มลูกหนึ่งนะผักแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีอย่างอื่นแล้วแต่ที่บ้านมันนั้นจะมีอยู่ก็รวมๆแล้ว น่าจะมื้อทั้งวันเนี่ยน่าจะกินให้ได้สักสี่ขีดถึงครึ่งกิโลนะ
สี่ขีด ค่ะ รวมกันผักผลไม้
อาจจะไม่หวานนะเอาไม่ไม่หวานนะผลไม้ไม่หวานนะ
<chuckles>
อันนี้คืออันที่ห้านะ
ค่ะ
อันที่หกก็คือเราจะต้องลดแป้ง
ลดแป้ง โอ๊ย คุณหมอเมนูแต่ละอย่างมันก็ของชอบของโปรดน่ะเนยชีสนมขนมเค้กคุกกี้
<laughs> แป้งโอ้โหดูตัวแสบทั้งนั้นเลย
โอ้โฮ <chuckles>
<laughs> ของอร่อยแต่ไม่ของเป็นของที่เป็นทำลายตัวนะเอาว่าเราพยายาม
ของอร่อยอะคุณหมอ อืม
กินของที่หวานน้อยๆกินกาแฟก็ไม่เติมน้ำตาลเพราะว่าเวลาเรากินพวกนี้เข้าไปเนี่ยนะมันเป็น
ค่ะ เออ
พลังงานนะ
ค่ะคุณหมอ
ร่างกายจะใช้มันก่อน
อืม
ร่างกายก็จะไม่เอา สาร แอล ดี แอล มาใช้ไม่เอาไขมันมาใช้ไม่ไม่สร้างเอช
อ๋อไอ้ตัวที่สะสมมันไม่ออกมา
ดี แอล
อย่างงี้เหรอ
มันไม่เอามาใช้เพราะฉะนั้น HDL ไม่เกิดนะถ้ากินแป้งเยอะๆ
อ้อ
HDL ตก
ค่ะ
ลดแป้งงดหวานข้อต่อไปข้อสุดท้าย
อืม
สำคัญมากคือ การเอาไขมันดีๆคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย
นี่
ผมบอกเลยนะ <laughs> ตัวที่ทำให้ HDL ขึ้นคือตัวนี้
เหรอคะคุณหมอ
อ่าแล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์ด้วยเพราะว่ามันเป็น medium density พอกินเข้าร่างกายแล้ว มันทำหน้าที่เหมือน HDL เลย
อืม
มันก็คือ HDL ธรรมชาตินี่แหละ
ค่ะ
แล้วมันก็จะไปละลายไขมันไม่ดีเอาไปเปลี่ยนที่ตับเอาไปทำลายเอาไปใช้
อืม ค่ะ แล้วกินยังไงคุณหมอกินยังไง?
อ่าก็กินวันหนึ่งช้อนชา
อา วันละ หนึ่ง ช้อนชา
ผมก็จะกินเปล่าๆแต่ว่ากินเปล่าๆก็ไม่สุนทรีเท่าใส่ไปในกาแฟดำกาแฟดำหนึ่งถ้วยนะจะชงแบบไหนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
instant หรือว่าจะไปซื้อกาแฟ
<chuckles>
แพงๆมาก็ได้ใส่หนึ่งช้อน
อืม
แล้วเอาเครื่องตี วิปครีมเจ้าตีครีมนะ
อ๋อ ทำให้มันเข้ากัน
จืดเดี๋ยวนี้อันละไม่กี่สิบบาทนะจืดให้มันเข้ากัน
หอ
หอมอร่อยนะ
มมากโอ้โฮฟินเลยนะคะ
อ่ะฟินเลยนะ
ค่ะคุณหมอ
เราต้องทำให้ HDL สูง
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นโรคสมองสโตรก
ค่ะ
หัวใจหลอดเลือดขาดเลือดแล้วความดันไม่ขึ้นแล้วยับยั้งการอักเสบของเส้นเลือด
อ๋อ
เลือดไม่แข็งตัวเร็วเกินไป ก็จะไม่ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
อืม
แล้วก็จะทำให้ แอล ดี แอล ลงแล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
ด้วยการคุมน้ำหนัก งดเหล้าบุหรี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอลดแป้งกินปลากินไข่ต้มกินผักผลไม้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
โอ้โฮ
แปดข้อนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่คุณหมอพรเทพพูดมาเมื่อสักครู่ไม่ใช่ว่าไปอ่านอะไรหรือว่าไปเอาความคิดของใครมาลอยๆ คุณหมอทำเองแล้วก็เห็นผลแล้วนะคะ
ทำเอง
คุณผู้ชมจดทันไหมคะ สิ่งดีๆแบบนี้มาช่วยกันนะคะ ช่วยให้คนที่เรารักรวมถึงตัวเราเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าลืมนะคะ HDL ต้องสูง แอล ดี แอล ต้องลดนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ
วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยานะคะคุณผู้ชมเวลาไปซื้อยาคุณผู้ชมปวดหัวหรือว่ามีอาการที่รู้สึกว่าโอ้ยอยากไปซื้อยาสักอย่างก็ได้ยินไหมคะว่าขอซื้อยาแก้อักเสบหน่อยไอ้จริงๆแล้วคำนี้เราพูดถูกหรือเปล่าแล้วก็การใช้ยาให้ถูกกับอาการเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหนมาร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงกิรณายังดำรงนะคะหรือว่าคุณหมอพอใจจากมิตรเมตรีคลินิกเวชกรรมสาขาตลาดพระรามห้าตอนนี้คุณหมอพอใจอยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมี่ค่ะ
คือคำนี้มี่เคยได้ยินเวลาแบบคุณป้าคุณยายคุณลุงเนี่ยบอกโอ้ไปฝากไปซื้อยาแก้อักเสบหน่อยไม่ก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องซื้อยานี้มาแล้วกินเพื่ออะไรบางทีเราก็เอ๊ะมันชื่อยานี้จริงหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เคยได้ยินอีกอย่างหนึ่งว่าคำว่าเชื้อดื้อยาวันนี้ก็เลยอยากชวนคุณหมอพอใจมาคุยหน่อยค่ะว่าที่เราใช้ยากันทั่วๆไปเนี่ยมันจริงไหมมันถูกกับโรคไหมหรือว่าวิธีการใช้มันยังไงโอ้เกริ่นซะยาวเลย
ค่ะ อืม ค่ะก็อาจจะมีคุณหมอบางท่านที่เคยมาพูดเรื่องของเชื้อดื้อยาแล้วก็การใช้ยาที่มีผลต่อการดื้อยาพวกนี้ค่ะพี่มี่แต่วันนี้จุดประสงค์ของหมอก็คือหมออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าอ่า
ค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเวลาเอ๊ะเป็นหวัดเจ็บคอเดี๋ยวไปซื้อยาแก้อักเสบดีกว่า
อา
คุณมี่เคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ ก็คือคิดว่ามันอักเสบไงคะคุณหมอมันเจ็บคอมันต้องอักเสบแน่เลย
ใช่
เอาไปซื้อยานี้มามันต้องดีขึ้นแน่เลย
ค่ะ ก็คือทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าไข้หวัดทั่วไปที่เป็นหวัดธรรมดาค่ะ
อืม
ปกติแล้วอ่ะมันเกิดจากเชื้อไวรัส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะซึ่งมันจะสามารถพูดได้ว่า
อ๋อ
self-limit หรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือหายเองได้ตามระยะของโรคลักษณะของโรคค่ะนั้น
ค่ะ อืม
ข้อแรกเลยจุดประสงค์ในวันนี้หมออยากจะบอกว่าการเรียกยาฆ่าเชื้อหรือแก้อักเสบเจ็บคอเป็นคำเรียกที่ผิดค่ะแทนกันไม่ได้เพราะว่า
อืม
ยาแก้อักเสบหนึ่งนะคะมันจะเป็นกลุ่มของยาแก้ปวดลดอักเสบที่ไม่ใช่กลุ่มของสเตียรอยด์ที่เราจะชอบไปซื้อตามร้านยาอย่างที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณป้าแถวบ้านที่ชอบไปซื้อพวกยาแก้ปวดอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นกลุ่มแก้ปวดลดอักเสบเช่นพวกเนื้อเยื่อข้อเข่าปวดข้อปวดเอ็น
อื ม
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพวกกลุ่มยาปฏิชีวนะหรือภาษาหมอก็คือต้านเชื้อแบคทีเรียนั่นแหละ
อื
อ่ามันจะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเราจะเรียกกันว่ายาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะทั่วไปแต่เราจะชอบเรียกว่ายาแก้อักเสบ
ม อ
ซึ่งมันืผิดวัตถุประสงค์เพราะนั้นจุดประสงค์ข้อแรกหมออยากจะมาให้ข้อมูลบอกเล่าว่าจริงๆแล้วยาฆ่าเชื้อเราไม่ได้เรียกว่าแก้อักเสบค่ะกลุ่มยาฆ่าเชื้อคือฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือปฏิชีวนะนั่นเองค่ะ
ม อืม ก็ค่ะ
อืม
ตรงเรื่องของการที่เราจะสังเกตหรือว่าเราจะไปซื้อยาที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไข้หวัดมีอาการเจ็บคออย่างงี้การใช้ยาให้ถูกคุณหมอเล่ามาเมื่อสักครู่นี้คือ
อืม อืม อืม
ยังไงนะคะ
เพราะเนื่องจากว่าปัญหาในที่หมอเจอบ่อยๆที่แผนกผู้ป่วยนอกอะค่ะหมอเจอแทบทุกวันว่า
อืม
คนไข้ชอบเข้าใจว่าเป็นหวัดเจ็บคอวันแรกสองวันแรกเนี่ยฉันไปซื้อยาแก้อักเสบเขาเรียกแก้อักเสบใช่ไหมคะ
อาค่ะ
จริงๆหมอให้แก้อะไรแล้วก็คือให้เรียกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ
อืม
แต่ว่าวันสองวันแรกในการเป็นไข้หวัดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อค่ะเพราะว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำมันเกิดจากไวรัส
อืม
คือมันก็จะคือจะเข้าจุดประสงค์ที่สองที่หมออยากบอกเล่าให้ฟังก็คือ
ค่ะ
มันจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อในไข้หวัดทั่วไปเพื่อใช้ให้ถูกโรคแล้วก็ถูกข้อบ่งชี้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำความเข้าใจเสียว่า อ้าว เราเป็นหวัดธรรมดานะเราไม่ต้องไปกินยาตัวนี้
อืม
เราก็จะได้แบบใช้ยาให้ถูก แต่อย่างที่คุณหมอบอกว่า พอกินไปมันดีขึ้นน่ะ มันทุเลา
อืม
มันก็อยากกินคือว่าบางคนก็ไม่อยากจะอยู่กับอาการนั้นนาน
โอเค ใช่ใช่ค่ะ
ๆ นะคุณหมอทำยังไงถึงจะสร้างความเข้าใจตรงนี้
โอเค โอ้อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตสุดฮิตมากเพราะว่าเขาจะถามหมอตลอดว่าอ้าวแต่หมอไม่ได้ให้ใช้ยาฆ่าเชื้อ
<chuckles> อืม
แต่ว่าพอ เรา เหมือนมีการซื้อที่ร้านยามาแล้วเนี่ย
อาค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะจ่ายมาประมาณสามวันห้าวันเนี่ยค่ะ
อา
เราถ้าเรากินให้ครบอะลักษณะอาการของโรคไข้หวัด มันก็จะหายอยู่ในช่วงระยะเวลานี้แหละ
อืม
อ่างั้นเราต้องมาเข้าใจเรื่องลักษณะของโรคก่อนก็คือถ้าไข้หวัดเนี่ยหนึ่งถึงสองวันแรกหรือหนึ่งถึงสามวันค่ะคุณมี่
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีไข้เจ็บคอหรือเริ่มมีน้ำมูกแต่ถ้าเป็นไวรัสเนี่ยทุกคนสามารถสังเกตได้ค่ะว่าไวรัสส่วนใหญ่จะไอเด่นเจ็บคอและไอเด่นใช่ค่ะสร้างสารคัดหลั่งมีน้ำมูกเสมหะ
อืม อืมไอมาก่อน
ดังนั้นพอหลังจากที่เริ่มเราหายไข้ สองสาม วันหลังจากนั้นจะเริ่มมีเสมหะมาในวันที่สามถึงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดและอาการไอเนี่ยจะเป็นอาการที่หายช้าที่สุดบางคนอาจจะอยู่ถึง
อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพราะฉะนั้นเขาจะชอบมีคำถามกับหมอว่าอ้าวหมอแต่ว่าผมใช้ยาฆ่าเชื้อไปเนี่ยมันดีขึ้นนะแน่นอนค่ะเพราะว่าโรคระยะของโรคเนี่ยมันก็ดีขึ้นไปตามลำดับ
ค่ะ อืม อืมจะเรียกว่าธรรมชาติของโรคอย่างงี้ได้ไหมคะคุณหมอเพราะว่าบางทีเรา
ค่ะ ถูกใช่ค่ะธรรมชาติของโรค
เราเป็นหวัดคุณผู้ชมคงเจอแบบไปทำงานก็ยังมีไออยู่ แต่ก็จะบอกคนที่ทำงานว่าไม่มีไข้แล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
หายแล้วนะ แต่ยังมีไออยู่
ใช่เลยอืม
อ๋อ อันนี้คือต้องสร้างความเข้าใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าความสำคัญที่หมอจะพูดวันนี้เพราะว่า
อืม
บางทีที่เราหมอเห็นยาที่คนไข้เอามาให้ดูอะค่ะ
<chuckles>
เป็นมันเป็นยาที่ค่อนข้าง
ตกใจไหมคะคุณหมอ
ภาษาหมอเขาเรียกว่า broad spectrum เนาะมันค่อนข้างกว้างแล้วมันครอบคลุมเชื้อ
อืม
ที่ถึงเชื้อดื้อยาด้วยในหมอรู้สึกว่าเอ้ยคนไข้คนนี้ใช้ยาไม่ปลอดภัยแล้วมันเหมือนกับเสี่ยงที่เรา
อ๋อ อืม
ใช้ยาเกินความจำเป็นค่ะสองคือเสี่ยงแบบดื้อยาด้วย
ค่ะ อืม
สามคือเปลืองเงินค่ะเปลืองเงิน
<chuckles>
สี่มีความเสี่ยงในการได้ผลข้างเคียงจากยาทั้งๆที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
ด้วยซ้ำใช่ค่ะ
อืมค่ะอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมยาที่คุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านตอนนี้
อืม
หรือไม่ก็คุณผู้ชมอาจจะเป็นลูกเป็นหลาน
อืม
กลับไปเช็คยาของคุณตาคุณยายหน่อยว่าในตะกร้าหมาก มียาตัวไหนอยู่บ้าง เพราะบางทีไปรับจากโรงพยาบาลมานะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
บางทีไปซื้อมาเอง บางทีได้จากป้าข้างบ้าน
อืม
คือ คือการสร้างความเข้าใจกับการทานยานี่คือสำคัญมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ สำคัญค่ะ
อืม คุณหมอคะอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยา อยากให้เป็นแนวทางว่าจากวันนี้ไปในอนาคตเราจะใช้ยาให้ถูกต้อง
ก็คือเอ่อถ้าเราจะใช้ยาให้ถูกโรคถูกข้อบ่งชี้อะค่ะก็หมอก็แนะนำให้ไปพบกับบุคลากรทางการแพทย์เช่นเภสัชกรหรือว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลหรือคลินิกได้ค่ะเราจะได้ป้องกันการดื้อยานะคะแล้วก็ใช้ยาอย่างจำเป็นไม่เสียเงินฟรีนะคะแล้วก็ใช้ยาอย่างถูกโรคปลอดภัยค่ะ
ค่ะ เรื่องของการใช้ยาที่ ผิดวัตถุประสงค์หรือผิดข้อบ่งชี้อยากให้คุณหมอฝากช่วงท้ายนี้หน่อยว่ามันร้ายแรงมากแค่ไหนคะ
ใช่ ในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็น เช่นอย่างโรคไข้หวัดที่เกิดจากไวรัสอะค่ะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากไวรัส หมอคิดว่าเนื่องจากปัจจุบันนี้แนวโน้มเชื้อดื้อยาที่เราพบเนี่ยมันพบมากขึ้นถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามโรงพยาบาลรวมถึงโรงพยาบาลรัฐและเอกชนนะคะ ดังนั้นหมอคิดว่าการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลและ ยาปฏิชีวนะอย่างจำเป็นก็สำคัญในยุคเราปัจจุบันนี้จะได้ไม่มีเชื้อดื้อยาให้สู่ลูกหลานในอนาคตค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพอใจมากๆนะคะ มาสร้างความเข้าใจมาชวนกันคุยเรื่องนี้ เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมได้ประโยชน์มากๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยา และก่อนจะทานอะไรเข้าไปก็คงต้องนึกว่าเอ๊ะไว้ก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปปรึกษาคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เภสัชกรนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพอใจพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง